ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะมอบบ้านปันสุขเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ ที่บ้านเลขที่ แปด นะคะ หมู่ที่ สอง ตำบลโกตาบารู อำเภอรามัน จังหวัดยะลา พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า ส่งมอบบ้านโครงการบ้านปันสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่นายมะยิดำ บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ยากจน ให้มีที่อยู่อาศัย มั่นคง แข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนร่วมส่งมอบค่ะ โดยบ้านหลังดังกล่าวนะคะ สถานีตำรวจโกตาบารู พิจารณาตามคุณสมบัติเป็นไปตามนโยบาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาค เก้า ที่ได้สั่งการให้สถานีตำรวจภูธรโกตาบารู สำรวจบุคคลในพื้นที่รับผิดชอบ ที่เป็นผู้ยากไร้ ฐานะยากจน ไม่มีที่พักอาศัยเป็นของตนเอง มีความประพฤติเรียบร้อยมีน้ำใจช่วยเหลือสังคม และเป็นที่ยอมรับของประชาชนในพื้นที่ โดยได้ทำการสร้างบ้านให้กับครอบครัวของนายมะยิดำค่ะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากตำรวจภูธรภาค เก้า จำนวน หนึ่งแสน บาทถ้วน ตลอดการสร้างบ้านนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และพี่น้องประชาชนจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ
นอกจากนี้คณะค่ะก็ได้เดินทางไปมอบบ้านปันสุขให้แก่นางสาวณสเราะลียาดี ที่มีอาชีพรับจ้างกรีดยางอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลยะตะ อำเภอรามันจังหวัดยะลา มีบุตรสองคน ซึ่งการได้รับมอบบ้านปันสุขทั้งสองหลังในครั้งนี้สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชนเป็นอย่างมากขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดเผยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะมีนโยบายในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เป็นคนดีช่วยเหลือสังคมที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนที่อยู่อาศัยโดยตำรวจภูธรภาคเก้า ตำรวจภูธรจังหวัดยะลา สถานีตำรวจภูธรโกตาบารู และสถานีตำรวจภูธรรามันได้ดำเนินการตามนโยบายสร้างที่พักอาศัยให้มีสภาพมั่นคงถาวรและสร้างอาชีพเสริมโดยได้โดยได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งให้ทุกคนค่ะสามารถพึ่งพาตนเองในการดำรงชีวิตต่อไป